เรากลับมาใน map นี้นะครับ เป็น map ตามหา skin ต่างๆของอสุรกายจากเกมประตูนะครับ ซึ่งเราเคยเล่นไปแล้วนะฮะ วันนี้กลับมาอีกรอบนึงเนี่ย มี skin มาเพิ่มใหม่นะครับ และ skin เก่าๆบางอันหายไปนะฮะ อ่ะ สังเกตดูนะฮะ โมเดลบางส่วนเนี่ยจะหายไปนะครับที่เราเคยเล่น โดยเฉพาะโมเดลที่เป็นโมเดลคล้ายๆกับของจริงของต้นฉบับนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะมีเกมที่เป็นประตูภาคสองที่เป็นเขาจะเรียกว่า fan-made ก็ไม่เชิงนะ คือเขาไปเอาโมเดลจากเกมประตูภาคแรกมาใช้เลยนะฮะ แล้วก็ตอนนี้โดนปิดไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต้องต้องโดนปิดอยู่แล้วเพราะว่าไปเอามาแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตด้วยนะฮะ มีอะไรมาเพิ่มบ้างห้องนี้ มีแจกัน เอ๊ะ นี่ อันนี้หยิบแล้ว ใช่หยิบแล้ว มีทั้งหมดกี่อันนะ มีสามสิบ เราเจอไปแล้วสิบสองนะฮะ Phantom Spooky อ๋อ เจ้าไบค์ เจ้า Window ไม่ใช่ไบค์ Window อยู่ที่หน้าต่าง เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Phantom ห้องน่าจะไม่ได้มีเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าครั้งที่แล้วก็กว้างอยู่ คือมันซ่อนตามมุมนะฮะ อ๋อ โมเดลอันนี้ก็หายไป โมเดลที่เป็นอันนี้ game pass อันนี้คือ Spark Spark เป็นหน้าอีกแล้ว Spark คือตัวคล้ายๆกับ Rush กับ Ambush หรือเปล่า เป็นหน้าวิ่งอ่ะฮะ อันนี้คือแจ็ค แจ็คเปลี่ยนไป ไม่เหมือนเดิมเลยฮะ หน้าใสๆเลยนะครับ มีแค่ตากับปาก ความหลอนหายไปทันที อีกสิบห้าอันฮะ อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้คือซานต้า ซานต้าตัวอะไรอ่ะ Winter Shade อ๋อ เจ้าฮอลนะครับ ชื่อเดิมคือเชด หมุนเหมือนกัน เหมือนแคสเปอร์เลย หมุนไปหมุนมา สว่างมากประหยัดไฟ อันนี้คือ อ่า สมึก สมึก เฮ้ย คล้ายๆอันนี้เลยอ่ะ จำไม่ได้จากเกมประตูหรือว่าเกมอะไรสักเกมหนึ่งนะฮะ น่าจะเป็นประมาณนี้ คือเวลาโดน jump scare จะมีที่เป็นตากับเป็นฟันอย่างเงี้ย น่าจะ เอส ซี พี หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด คล้ายๆกันเลย เอ๊ะ มันมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมที่เป็นแบบนี้ เราเคยเก็บไปแล้ว น่าจะโดนลบไปแล้วมั้งฮะ มันมีตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวนี้ อันนี้คือไบต์ อันนี้คือ Eyes Rainbow Eyes เห็นไหมฮะ ดวงตาไม่เหมือนกันนะครับ ต้องทำขึ้นมาใหม่ เป็นเรนโบว์ตรงไหน มันมีแต่สีน้ำเงินสีม่วง Rainbow Eyes มีสองคู่ สามคู่ มีสี่คู่ฮะ เออ ยังไม่เห็นโซนิกนะ มันต้องมีโซนิกด้วย ยังไม่มา ยังไม่มา โซนิกซีกอะไรอย่างงี้ Ambush ร่าง corrupt ต่อไป นาฬิกาล่วง ข้างบนล่ะ ตรงนี้ เอ๊ะ นี่ ซีก เจอแล้ว เออ ซีก เป็นยังไง ซีก ซีก อ๋อ กลายเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นไหมฮะ ครั้งที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็น เอ๊ะ ผมจำไม่ได้แบบนี้ จำแต่ figure ได้ที่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่นี้คือเป็นซีกที่ <laughs> เป็นเวอร์ชันเอาตามาแปะนะฮะ เป็นตัวแขนยาวๆ ไม่ได้เป็นน้ำมัน เพื่อหลีกเลี่ยงความเหมือนใช่ไหม ลัช มีแล้ว ลัช เป็นยังไง ลัช อ๋อ เปลี่ยนหน้าไปเลย ใช้อิโมจิหน้าอื่นมาใช่ไหมเนี่ย หรือว่าเพิ่มอันนี้เข้ามา เพราะว่ายังเห็นรอยฟันอันนี้อยู่ รอยยิ้มอันนี้อยู่ ดวงตากลายเป็นหน้าแบบหน้าบึ้งไปเลยฮะ อันนี้คืออะไรเนี่ย โซฟาเหรอ โซฟาเก้าอี้ อ่ะ ห้องนี้หมดแล้ว ต่อไป เอ๊ะ หรือว่าโมเดลอยู่ตรงนี้ ไม่มีแล้วใช่ไหม โมเดลที่ขาย อ๋อ นี้เรามาแล้วนี่ มันคล้ายๆกัน เออ ต้องมาด้านนี้ โอเคฮะ ทางด้านนี้เหลือกี่อัน เหลืออีก สิบเอ็ด อัน อ่ะ ตามหา Galaxy Eyes อ๋อ Eye Galaxy Eye มันมีความเป็น Galaxy ตรงไหน ช่วยบอกหน่อย มันคือดวงตาปกติเลย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งตรงนี้ Toxic Glitch เอาเก็บแล้วเหรอ อ๋อ เก็บแล้ว จำได้ Toxic Glitch คือ Glitch คืออันนี้ นี่ อ๋อเขาเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่ฮะ ครั้งที่แล้วไม่ได้เป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนเป็นโมเดลปกติเลย โมเดลคน หัวเป็นสี่เหลี่ยม เปลี่ยนโมเดลใหม่ ไม่ได้ลบออก อันนี้ Spooky นี่ไง Windows Windows ปกติเลย เป็นหน้าแบบนี้ เป็นดวงตากับฟันนะฮะ อยู่ที่หน้าต่าง หลังตู้ หลังตู้ เอ๊ะ นี่นี่นี่อะไร เห็นอีกอันหนึ่ง ไม่มีเหรอ อ๋อ อันเดียวกัน Spooky ข้างบน ข้างบน ไม่มี หลังตู้ ไม่มี โอ้ อ๋อ นี่คือ Dynamic Head นะฮะ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คือดวงตา อันนี้คือฟัน คือปากนะครับ Dynamic Head ก็คือ อ่า โมเดลใหม่ที่รวมหัวกับหน้าเข้าด้วยกันนะครับ ไว้ได้ซื้อหน้าแยกกับหัวมาแปะ แล้วมีการเคลื่อนไหวได้ด้วย อ่า นี่ อันนี้คือเฉด เจ้าฮอลต์มีแล้ว นี่อะไร แดงๆ ไซส์ เป็นดวงตา คอนเซปต์มันเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ที่เขาเอามา เหลือกี่อัน เหลืออีกแปดอัน เหลืออีกแปดอัน เฮ้ย นี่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  Rush เป็นเจ้า Rush ที่เร็วกว่าเดิม โอ้โห อะไรเนี่ย เอฟเฟกต์อะไรรอบตัว คือต้องวิ่งเร็วมากใช่ไหม แต่เป็นหน้าอันเดิมนะฮะ ที่เพิ่มอันนี้เข้ามาเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็น อ่า Hacker Hacker Bike เอ้า มีแล้วไม่ใช่เหรอ Hacker Bike อ๋อ ยังยังยัง อันนี้สีขาวคือ Ash Figure มีแล้ว ที่เป็นเท่านะครับ เจ้า figure ที่เป็นสีขาว เริ่มหายากแล้วฮะ อ่าฮะ ตรงนี้สีดำๆ Slender Figure Figure Slender Man แม้ figure ก็ทำใหม่เลยนะฮะ มีเขาด้วย เป็นโครง เป็นโครงกระดูก figure แล้วก็มีปีก Slender Man นะฮะ figure ปกติ อ๋อ อันนี้ นี่ไงเขาเปลี่ยนใหม่ ครั้งที่แล้วที่ มือวางบนพื้นเลยนะฮะ แล้วก็ขาเป็นเหมือนเป็นเท้าช้าง ถ้าจำกันได้นะฮะ อันนี้คือทำใหม่เลย Shadow เออ Shadow ในเกมจริงผมก็ยังไม่เจอเลยนะ อยากตามหาอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันยากมาก หนึ่งในสองพัน พอๆกับแจ็คเลยนะครับ แจ็คเวอร์ชันที่มาอยู่ข้างนอกตู้นะฮะ หนึ่งในสองพันเหมือนกัน เออ นี่ Shadow พูดถึงก็มาเลย อันนี้ไม่เหมือนนะ คือตัดโมเดลยังไม่เสร็จ มีขอบขาวตรงนี้ไม่ได้ลบเลย รีบส่งงาน <laughs> Shadow โอเค แต่ในเกมก็ประมาณนี้นะฮะ เป็นเงาดำๆเหมือนกัน ไม่มีขอบ Venom Seek อ๋อ ตัวใหม่ ตัวใหม่ Venom จากสไปเดอร์แมนใช่ไหม <laughs> ไม่ได้เข้ากันเลย Phoenix Seek อยู่ตรงนี้ มันคืออันไหนเนี่ย คือไฟเหรอ Phoenix Seek นะฮะ ก็เป็น Seek ปกติแบบเมื่อกี้ แล้วก็มีปีกฟีนิกซ์มาแปะ <laughs> กลายเป็น Phoenix Seek นี่ไง อยู่ตรงนี้หมดเลย Attacking Rush โอเค ครบหมดแล้ว สามสิบ อันนะครับ นี่คือ map ตามหา skin ต่างๆของอสุรกายในเกมประตูนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ